ขอต้อนรับเข้าสู่ภูมิภาคซูวันน่า โปเกมอนประเทศไทย โดยคนไทยและเพื่อคนไทย นี่คือภาคตะวันออกที่เต็มไปด้วยความร้อนและความแห้งแล้ง เขตปกครองราชานาครับ
กบในกะลา จอกดินเผา ปาจ่อม
ปาจอมุโระ โปเกมอนกบขาวในกะลา ปาจอมุโระเป็นกบสีขาวขุ่นที่ซ่อนร่างกายไว้ในกะลา แต่ก็มีส่วนที่โผล่ออกมาคล้ายว่าเป็นซากปฏิกูลสีขาว แม้มันจะส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ แต่มันกลับใช้กลิ่นนั้นในการล่อหลอกเหยื่อให้เข้ามาใกล้ก่อนจะจับกินเป็นอาหาร สายัณห์สวัสดิ์ครับเหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์ชาวไทย ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ภูมิภาคซูวันน่ากับโปรเจกต์โปเกมอนประเทศไทย จากที่เห็นในการเปิดตัวไปแล้วนะครับ นี่คือโปเกมอนนักสร้างอาหารตัวที่ 2 จากสังกัดเขตปกครองราชานา ปาจอมุโระ ปาจอมุโระเป็นโปเกมอนที่มีภาพลักษณ์น่าขนลุกสำหรับหลายๆคน แต่กลับถูกบังคับใช้งานจากชาวราชานาอย่างมาก โดยเฉพาะในหมู่นักดื่มหรือกลุ่มคนที่ชอบอาหารแปลก เพราะส่วนหัวที่เป็นถ้วยเล็กๆนั้นสามารถผลิตของเหลวกลิ่นแรงออกมาได้ มันมีคุณค่าทางอาหารสูงพอๆกับการกินปลาตัวเล็กๆฝูงหนึ่ง มนุษย์มักนำมาเป็นวัตถุดิบในอาหารเพื่อเพิ่มรสชาติที่แปลกใหม่ แต่แท้จริงแล้วของเหลวนั้นมีไว้ใช้ล่อเหยื่อสำหรับเจ้ากบขาวในกะลาตัวนี้ ทำให้ปัจจุบันปาจามุโระส่วนใหญ่เกิดวิกฤตขาดแคลนกลิ่นที่ใช้ในการล่อเหยื่อเป็นอย่างมาก น่าสงสารเจ้ากบสีขาวนะครับ อาหารก็ขาดแคลน ซ้ำยังต้องมาถูกจับไปผลิตอาหารให้มนุษย์โดยไม่เต็มใจอีก ไม่รู้ว่าจะต้องรอพีต้าอีกนานแค่ไหนกว่าที่มันจะเป็นอิสระ ปจามุโระออกแบบโดยใช้ภาพลักษณ์ของกบในกะลาเป็นหลัก นิทานอีสปชื่อดังที่คนไทยหลายๆคนน่าจะรู้จัก ถ้วยเล็กๆบนหัวอ้างอิงมาจากจอกเครื่องปั้นดินเผาครับ และบริเวณลำตัวที่โผล่ออกมา คือการเลียนแบบปลาจ่อมเมนูอาหารพื้นบ้านของชาวอีสานครับ ที่ยากที่สุดในการออกแบบปจามุโระคือการหาสัตว์ต้นแบบครับ ตอนแรกเราตั้งใจจะใช้ปลา เพราะยังไงเราก็มี inspiration สำคัญมาจากเมนูอีสานอย่างปลาจ่อม แต่มันสร้างยากมากเลยครับ ถ้าเป็นโปเกมอนประเภทน้ำพิษก็อาจจะง่ายกว่านี้ จนเมื่อร่างไปเรื่อยๆ ก็ผุดไอเดียนิทานอีสปขึ้นมา สุดท้ายก็เลยใช้ต้นแบบหลักมาจากกบในกะลาแทน แต่ก็ยังไม่ลืมปลาจ่อมนะครับ ปจามุโระประเภทพิษ นิสัย ใจเย็น อดทน มานะ เป็นอุปนิสัยของสัตว์นักล่าเลยนะครับ แต่ก็เข้าใจได้ไม่ยากครับ กบที่กินแมลงเป็นอาหารก็ต้องมีความอดทนในการซุ่มรอเหยื่อให้เข้ามาใกล้ๆเป็นธรรมดา ปจามุโระหมายเลข 033 ความสูง 72 เซนติเมตร น้ำหนัก 27 กิโลกรัม Ability Old Temple โปเกมอนที่มี Ability นี้จะไม่มีทางติดสถานะชั่วคราวแบบมึนงง สถานที่ที่สามารถค้นพบปจามุโระได้มีดังนี้ ถนนหมายเลข 911 ถนนหมายเลข 937 ทะเลทรายกูรา ไนท์ซาฟารี กรณีของ Night Safari ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถึงเราเคยแจ้งไปว่าโปเกมอนที่มีสังกัดในเขตปกครองหนึ่ง จะไปโผล่ในอีกเขตปกครองหนึ่งไม่ได้ อย่างกรณีของปจามุโระที่เป็นโปเกมอนในสังกัดเขตปกครองราชาน่า แต่กลับไปโผล่ใน Night Safari ที่อยู่ในเขตปกครอง
ลาลาน่า
คืออย่างนี้ครับ สวนสัตว์ก็คือสวนสัตว์ครับ เราสามารถพบเห็นสัตว์ทุกสายพันธุ์ได้ในสวนสัตว์ และที่สำคัญปจามุโระเป็นโปเกมอนที่หากินในเวลากลางคืน การที่มันจะถูกจับไปจัดแสดงอยู่ในสวนสัตว์กลางคืน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับ และนี่คือสายวิวัฒนาการของปจามุโระครับ มันยังมีร่างวิวัฒนาการนะครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับผม จบแล้วครับกับข้อมูลทั้งหมดของปจามุโระโปเกมอนนักสร้างอาหารตัวที่ 2 ตอนนี้เรายังอยู่ในกลุ่มของโปเกมอนนักสร้างอาหารนะครับ หรือก็คือซีรีส์ใน EP 2 ทั้งหมด เราจะเปิดเผยโปเกมอนนักสร้างอาหารนะครับ จบเรื่องโปเกมอนของภูมิภาคสุวรรณากันไปแล้ว ไปต่อกันที่โปเกมอนจากแฟนช่องกันดีกว่า วันนี้ถึงคิวของน้องโดโด หลังจากที่รอมานานแสนนาน ตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 ในที่สุดก็ได้เผยโฉมกันแล้ว ไปชมกันเลยครับ เรียวชิกานะ โปเกมอนกาน้ำ ประเภท โลหะ และน้ำ เรียวชิกานะ เป็นโปเกมอนอีกาที่ไม่สามารถบินได้ แต่กลับว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว ขณะต่อสู้ มันจะปล่อยกลุ่มควันไอน้ำออกมาจากรูบนศีรษะเพื่อใช้พรางตาและลดความแม่นยำของคู่ต่อสู้
เย่ เก่งมากครับ และขอบคุณน้องโดโดอีกครั้งนะครับ รู้สึกได้เลยว่าแฟนช่อง Pokémon Imaginary Thailand ของเรา มีความคิดสร้างสรรค์กันสูงมาก และยังออกแบบลายเส้นกันได้สวยงามอีกด้วย
สำหรับใครที่ต้องการส่งแฟนอาร์ตโปเกมอนประเทศไทยในจินตนาการของฉัน ให้แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับ วาดภาพและกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ส่งมาที่กล่องข้อความ Messenger ของ Facebook Fanpage Pokémon Imaginary Thailand นะครับ
และไปกันต่อที่คอนเทนต์สดใหม่นะครับ กับช่วง Lucky Comment มาดูกันว่าคอมเมนต์ของใครจะเป็นคอมเมนต์ที่โชคดีในการนำมาสร้างเป็นโปเกมอนนะครับ ไปกันเลย เย้ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะนำภาพนี้ไปโพสต์ในแฟนเพจ Facebook Pokémon Imaginary Thailand ให้ใครก็ตามที่สนใจไปสร้างข้อมูลต่างๆของโปเกมอนตัวนี้ เพื่อให้มันกลายเป็นโปเกมอนที่สมบูรณ์มากขึ้นด้วยข้อมูล ไปช่วยกันเพิ่มประวัติให้กับมันนะครับ สุดท้ายก็คือการทัวร์เมืองครับ วันนี้จะเป็นคิวของชากังทาว ก่อนจะอธิบายผมบอกก่อนเลยนะครับ ชากังทาวใช้ต้นแบบมาจากจังหวัดกำแพงเพชรบ้านเกิดของผมเอง คำว่าชากังก็มาจากคำว่าชากังลาว ที่เป็นชื่อเก่าของจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองครับ ส่วนเขตปกครองตนเองมาโซ ผมลืมบอกไปนะครับว่าเราใช้อำเภอแม่สอดจังหวัดตากมาเป็นต้นแบบนะครับ ชากังทาวฉายาเมืองแห่งคำสัญญา ฉายานี้ได้มาจากการที่ชากังทาวเป็นเมืองเดียวที่มีกฎหมายแบบพิเศษที่ปฏิบัติต่อมนุษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียม โดยเฉพาะการไม่ตีตราชาวเมืองมาโซว่าเป็นกบฏของภูมิภาค ทำให้การออกแบบเมืองมีสัญลักษณ์ของความกลมเกลียว โดยเฉพาะบริเวณเส้นทางวงเวียนซ้อนกัน2วงตรงนี้นะครับ และยังมีหอคอยที่สลักคำสัญญาเอาไว้ในเมืองอีกด้วย หอคอยนี้บันทึกข้อตกลงในการเป็นพันธมิตรระหว่างชากังทาวกับมาโซครับ เมืองนี้จะเป็นเมืองแรกที่พีต้าจะต้องมาถึง ทำให้พบกับโปเกมอนเซ็นเตอร์เป็นครั้งแรก อันนี้เราออกแบบใหม่เลยนะครับ ก็พยายามให้คล้ายกับรูปลักษณ์เก่าๆของต้นฉบับ เพื่อให้มีภาพจำของความเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์ให้ชัดเจน แต่ก็แอบเปลี่ยนลายหลังคาให้มีความเป็นไทยมากขึ้นครับ เช่นเดียวกับโปเกมาร์ทร้านสะดวกซื้อสำหรับซื้อไอเทมโปเกมอนครับ แต่ที่แปลกตาไปก็คือสนามประลองที่อยู่ด้านหลังโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ ผมเคยอธิบายเมื่อหลายคลิปก่อนหน้านี้มาแล้ว ด้านหลังของโปเกมอนเซ็นเตอร์มีสนามสำหรับการ battle ที่คนทั่วไปสามารถใช้งานได้ และบริเวณสนามที่อยู่หลังโปเกมอนเซ็นเตอร์เหล่านี้ ก็เป็นจุดพิเศษที่สามารถเปลี่ยนเป็นร่างมาโซได้นะครับ เพียงแต่ตอนนี้พีต้ายังไม่มีไอเทมหม้อถ่วง ต่อให้เข้าไปใช้บริการได้ก็ยังเปลี่ยนโปเกมอนเป็นร่างมาโซไม่ได้ครับ ถัดไปอีกนิดเป็นบ้านของหัวหน้าเมืองนะครับ เช่นเดิมครับ ผมใช้สัญลักษณ์บ้านแบบเรือนไทย ให้เป็นตัวแทนของบ้านผู้นำเมืองไปเลย อาคารที่ข้ามไปเมื่อสักครู่ คือสถานีโปเกทาน อาคารบริการเกี่ยวกับการคมนาคมโปเกมอน ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ เยื้องขึ้นไปด้านบนนิดหน่อย อาคารใหญ่ๆนี้คือสถานีรถไฟครับ ใช้ต้นแบบมาจากสถานีรถไฟหัวลำโพง แต่ตอนนี้ยังไม่มีตั๋วครับ ยังไงก็ใช้บริการไม่ได้ แล้วก็ยังไม่สามารถผ่านทางไปได้ด้วย เพราะมีอาคารตรวจสอบอยู่ใกล้ๆตรงนี้ อาคารนี้ใช้ต้นแบบมาจากสถานีรถไฟบ้านปินจังหวัดแพร่ครับ ถ้าไม่มีใบอนุญาตผ่านทางชิดทางรถไฟ ก็จะผ่านไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย ช่วงนี้ก็อดทนเดินอ้อมไปก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวหลังจากสู้ที่ยิมในเมืองราชนาซิตี้ได้ ก็จะได้รับใบอนุญาตให้สามารถใช้เส้นทางชิดทางรถไฟได้แล้วครับ และเนื่องจากชากังทาวเป็นเมืองที่ใช้ต้นแบบมาจากจังหวัดกำแพงเพชรของผม ผมจึงใส่บ้านของตัวเองลงไปด้วย สักวันหนึ่งถ้ามีเกม ผมก็จะออกแบบให้ตัวผมอยู่ในบ้านหลังนี้แหละครับ โดยที่ผมจะมอบไอเทมรองเท้าสำหรับวิ่งให้กับคนที่เข้ามาในบ้านของผมด้วย เพราะผมเคยใช้มันในการผจญภัยมาแล้ว วันนี้ผมก็พร้อมจะส่งต่อมันให้แก่นักผจญภัยคนใหม่เช่นเดียวกัน และผู้โชคดีที่มีบ้านอยู่ในเมืองเดียวกับผมก็คือ น้องสันติครับ สาเหตุที่ผมเลือกน้องสันติก็เพราะว่าน้องเป็นแฟนตัวยงของช่องเราที่เกาะติดสถานการณ์อย่างเหนียวแน่น และเป็นเหมือนหัวหน้าห้องที่คอยเช็คชื่อให้กับผมในช่วงที่ไลฟ์คุยสบายสไตล์ม่อนๆ ผมจึงสร้างบ้านให้กับน้องในเมืองเดียวกันกับผมครับ ซึ่งภารกิจของน้องสันติก็คือ จะต้องมอบแผนที่ภูมิภาคสุวรรณาให้กับพีต้าครับ ถือเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากเลยนะครับเนี่ย ยังครับ ยังมีสถานที่ต้องแนะนำอีกนิดหน่อย สถานที่แรกก็คือแหล่งโบราณสถานขนาดเล็กประจำเมือง ที่จริงก็มีในมาโซนะครับ แต่ผมลืมพูดถึง ต้องขอโทษด้วยนะครับ ในแทบจะทุกเมืองภายในภูมิภาคสุวรรณาจะมีโบราณสถานเล็กๆอยู่เสมอ จะมี quest สำคัญเกี่ยวกับคำใบ้ในการตามหาโปเกมอนฟอสซิลที่จะต้องไปค้นหาในอนาคตที่เขตโบราณสถานวงกตบาวิครับ และอันที่จริงแล้วในทุกๆโบราณสถานขนาดเล็กประจำเมืองเหล่านี้ ก็จะมีเศษเสี้ยวของฟอสซิลอยู่เช่นเดียวกัน หากสะสมจนครบจากทุกเมืองแล้ว เมื่อนำไปเข้าเครื่องคืนชีพฟอสซิล มันจะสุ่มให้เป็นโปเกมอนตัวใดก็ได้ภายในภูมิภาคสุวรรณาโดยมีอัตราการเกิดเท่าๆกัน ไม่เกี่ยงว่าเป็นโปเกมอนทั่วไป
โปเกมอน starter หรือแม้แต่โปเกมอนในตำนานนะครับ แต่สุ่มได้แค่ตัวเดียวและเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ มันเป็นเรื่องของโชคครับ สถานที่ต่อไปที่จะแนะนำก็คือโรงงานเฉาก๊วยครับ จริงๆมันก็คือแค่โรงงานนั่นแหละครับ แต่จังหวัดกำแพงเพชรโด่งดังเรื่องเฉาก๊วย ผมก็เลยสร้าง story ว่ามันคือโรงงานเฉาก๊วยครับ ในนี้ก็ไม่ได้มีไอเทมอะไรสำคัญมากหรอกครับ เป็นไอเทมอาหารโปเกมอนทั่วๆไป แต่ที่ผมใส่เข้าไปเพื่อเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับ สุดท้ายคือโรงเรียนครับ ในนี้จะมีการตอบปัญหาคณิตศาสตร์กับคุณครูนะครับ โจทย์มันจะสุ่มไปเรื่อยๆ ถ้าหากว่าตอบถูกเมื่อไหร่ ก็จะได้รับไอเทมเป็นรางวัลครับ ยังมีอะไรที่ต้องอธิบายเกี่ยวกับแผนที่อีกไหม คำตอบคือยังมีครับ นั่นก็คือต้นไม้ที่มีลักษณะแบบนี้ ถ้าเจอต้นไม้แบบนี้จะสามารถใช้ท่าคัดได้นะครับ แล้วก็หินแบบนี้ หินพวกนี้สามารถใช้ท่าทำลายหินได้ครับ โอเคครับ หมดแล้วทุกคน เปิดแผนผังเมืองใหม่มา ของใหม่ก็มีให้อธิบายเพียบเลย รู้สึกว่าคอนเทนต์ในซีซั่นที่ 2 นี้จะยาวใช้ได้เลยนะครับ และใครที่อยากมีบ้านของตัวเองในเมืองภายในภูมิภาคซูวันน่า รีบคอมเมนต์แสดงความต้องการของตัวเองมาเลยนะครับ ผมจะรีบจัดบ้านสวยๆให้เลย หลังจากนี้ก็ enjoy นะครับทุกคน
โลกโปเกมอนของเรายังรอทุกคนอยู่นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อทำให้โลกจินตนาการของเรายิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะครับ Pokémon Imaginary Thailand ขอบคุณครับ